ทีมงานสารคดี National Geographic ไปเจอซากเท้าคนค่ะ บนยอดเขาเอเวอเรสต์จุดที่ไปเจอเนี่ยประมาณสัก 800 ฟีตก่อนที่จะถึงยอดเขานะคะ สภาพที่เจอก็คือชิ้นส่วนของเท้าคน แล้วก็มีรองเท้าบูทรวมไปถึงมีถุงเท้าติดอยู่ด้วย และที่สำคัญก็คือบนถุงเท้าเนี่ยมีด้ายปักตัวอักษรเป็นชื่อย่อเอาไว้ว่า AC Irvine น่าจะใช่เจ้าของเท้าชิ้นนี้แหละค่ะ เพราะว่าปักตัวอักษรเอาไว้ ถ้าเป็นไปได้อักษรย่อ AC Irvine นั้นอาจจะหมายถึง Andrew Comyn Irvine หรือว่าคุณแซนดี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นนักปีนเขาชาวอังกฤษ หายสาบสูญไปเป็นร้อยปีแล้ว มีคนเห็นเขาครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือ 8 มิถุนายนในปี 1924 ตอนนั้นคุณแซนดี้คนนี้อายุ 22 ปี ไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์กับคู่หูของเขาที่ชื่อว่าจอร์จมาลารีค่ะ แต่หลังจากนั้นในปี 1999 ก็มีคนพบศพของจอร์จมาลารีแต่ไม่เคยมีใครพบร่างของแซนดี้และไม่เคยมีเบาะแสใดๆ ณ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเอา DNA ไปตรวจอยู่นะคะ เพราะมันมีความสำคัญมากๆ ถ้าสมมุติว่าใช่แซนดี้จริงๆ ประวัติศาสตร์การพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ที่เราเคยรู้ว่าเป็นเอ็ดมันด์ฮิลลารีกับเทนซิงนอร์เก้สองคนนี้ที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จเมื่อปี 1953 อาจจะถูกลบไป อาจจะต้องเปลี่ยนประวัติศาสตร์ใหม่ อาจจะกลายเป็นแซนดี้คนนี้หรือเปล่า ที่เป็นคนแรกของโลกที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จ ทีมงานของ National Geographic เนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุที่ไปเจอเพราะว่าโลกร้อนค่ะ น้ำแข็งมันละลาย หิมะมันละลาย จุดที่ไปเจอเนี่ยเป็นธารน้ำแข็งเซ็นทรัลโรงบุกนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือของยอดเขาเอเวอเรสต์ตอนที่เขาเดินเดินไปเขาเชื่อว่าชิ้นส่วนเท้าเนี่ยน่าจะเพิ่งถูกน้ำแข็งละลายไปได้แค่ 7 วัน คือเอาง่ายๆ ที่ผ่านมามันคงโดนน้ำแข็งทับถมอยู่จนกระทั่งไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน พอปรากฏการณ์โลกร้อนก็เลยทำให้น้ำแข็งค่อยๆละลาย แล้วก็เผยออกมาให้เห็นชิ้นส่วนของรองเท้าบูททีมงานก็เข้าไปดูแล้วก็ขุดออกมา ก็เจอจริงๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยทีมงานได้เจอถังออกซิเจนด้วยนะคะ ซึ่งถังออกซิเจนเนี่ยพอไปดูแล้วมันมีการสลักปีเอาไว้ ปี 1993 ตอนนั้นเนี่ยมีคณะนักเดินทางของปี 1993 พยายามจะไปค้นหาร่างของแซนดี้เนี่ยแหละ แต่หาไม่เจอแล้วภารกิจนั้นก็ล้มเหลวไปด้วย ก็เชื่อว่าถังออกซิเจนเนี้ยน่าจะเป็นของทีมงานในชุดนั้น ชิ้นส่วนตอนนี้ถูกนำออกมาเป็นที่เรียบร้อย อย่างที่บอกนะคะ ส่งไปพิสูจน์ DNA เขาเชื่อว่าเป็นไปได้ไหมว่าคุณแซนดี้เนี่ย เอากล้องติดตัวไปด้วย หลานสาวของคุณแซนดี้บอกเลยว่ามั่นใจนะคะว่าตัวคุณแซนดี้เนี่ยตอนที่จะขึ้นไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ย เขาสะพายกล้องติดตัวไปด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ ถ้าเจอเท้าก็ไม่แน่ อาจจะเจอกล้องนั้น และอาจจะเจอฟิล์มซึ่งยังไม่ได้ล้าง และในฟิล์มนั้นอาจจะมีภาพการพิชิตยอดเขาของคุณแซนดี้สำเร็จแล้วก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนี่กำลังกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญนะคะ ในการไขปริศนาผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้คนแรกของโลกว่าเป็นใครกันแน่ แต่ที่ผ่านมาตามประวัติศาสตร์เดิมอย่างที่บอกค่ะ เมื่อพฤษภาคมปี 1953 โลกบันทึกเอาไว้ 2 คนที่สามารถพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จก็คือเอ็ดมันด์ ฮิลลารีเป็นชาวนิวซีแลนด์ แล้วก็เทนซิงนอร์เกเทนซิงนอร์เกเนี่ยเป็นชาวเขาเผ่าเซอร์ปาที่เนปาลค่ะ พูดง่ายๆ เขาเป็น ลูกหาบนั่นเอง เหมือนเวลาเราจะขึ้นภูกระดึงอะค่ะ เราจะขึ้นไม่สำเร็จถ้าเราไม่มีลูกหาบไปด้วย คุณเทนซิงนอร์เกเนี่ยก็เป็นลูกหาบเช่นเดียวกัน ยอดเขาเอเวอเรสต์ถือว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกนะคะ มีความสูงจากน้ำทะเล 8,848 เมตร ทุกปียอดเขาแห่งนี้จะเพิ่มความสูงขึ้นปีละประมาณ 5-6 มิล เพราะว่าเกิดจากแผ่นเปลือกโลก 2 แผ่นที่ชนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากแรงดันเนี่ยก็จะทำให้ความสูงของยอดเขาเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นไปทุกปี ชาวเนปาลเนี่ยถึงขั้นเรียกยอดเขาเอเวอเรสต์แห่งนี้ว่าเป็นหน้าผากแห่งท้องฟ้า ส่วนชาวทิเบตก็มีความเชื่อว่าเป็นมารดาแห่งสวงสวรรค์นะคะ การพิชิตยอดเขาแห่งนี้ยากเย็นเหลือเกินค่ะ เพราะว่าสูงมากๆ เป็นจุดแบ่งพรมแดนระหว่างเนปาลกับทิเบตนะคะ และที่สำคัญคือสภาพอากาศสุดขั้วมาก หน้าหนาวติดลบถึง 36 องศาเซลเซียส ส่วนหน้าร้อนติดลบ 19 องศาเซลเซียส จุดที่เขาบอกว่ามันยากมากที่สุดเลยเรียกว่าจุด dead zone ก็คือก่อนที่จะถึงยอดเขาค่ะ บริเวณนั้นลมแรงและออกซิเจนมีน้อยมาก คนที่จะขึ้นไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงที่คุณจะต้องปีนตรง dead zone เนี่ยคุณต้องใช้พลังงานมากเป็นหมื่นๆแคลอรี่ต่อวันนะคะ และที่สำคัญ ต้องเผื่อพลังงานเอาไว้ด้วยอีก 25% เพราะเมื่อคุณขึ้นไปได้แล้วเนี่ยมันจะต้องมีช่วงที่ลงเอาไว้ขาลงเนี่ยคุณต้องเก็บพลังงานเผื่อเอาไว้ด้วย และที่สุด 29 พฤษภาคมทั้งสองคนนี้ก็สามารถพิชิตยอดเขาได้สำเร็จ ทั้งคู่ขึ้นไปด้วยกันนะคะ ตัวเอ็ดมันด์เนี่ยฮิลลารีเดินนำแล้วก็คล้องเชือกตามมาด้วยลูกหาบก็คือเทนซิงนอร์เก้ที่คอย support อยู่ จนกระทั่งมีอยู่จุดหนึ่งที่เขาบอกเป็นจุดที่ยากที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นหน้าผาหินชันประมาณสัก 40 ฟุตสูง จุดเนี้ยคุณเอ็ดมันด์ฮิลลารีเกือบจะตกร่องแล้วก็พลาดท่า แต่ว่าที่สุดแล้วเทนซิงนอร์เก้ก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ รอดมาได้ จนทุกวันนี้หน้าผาแห่งนั้นเนี่ยก็เลยเรียกกันว่า Hillary Step หรือว่าก้าวของฮิลลารีนั่นเอง หลังจากที่ไปถึงยอดเขาทั้งคู่ใช้เวลา 15 นาทีบนยอดเขานะคะ สูดอากาศ มีการฝังลูกอมมาไว้ด้วย เอาไม้กางเขนไปปัก แล้วก็เอาธง3ธงไปปัก มีธงของอังกฤษ มีธงของสหประชาชาติ และธงของเนปาล ภาพที่ได้มาเนี่ยไม่มีรูปของคุณเอ็ดมันด์ฮิลลารีเลยค่ะ เพราะว่าเทนซิงนอร์เก้ที่เป็นลูกหาบเนี่ยใช้กล้องไม่เป็น เพราะฉะนั้นภาพที่ถ่ายออกมาก็จะมีแต่ภาพของเทนซิงนอร์เก้ทั้งนั้นเลยนะคะ หลังจากที่พิชิตยอดเขาได้สำเร็จเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จมาก สมเด็จพระราชินีของอังกฤษ พระราชทานเครื่องราชจนทุกวันนี้เป็นเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารีกลายเป็นท่านเซอร์ไปเรียบร้อย ในขณะที่เทนซิงนอร์เก้ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญด้วย ทุกวันนี้เทนซิงนอร์เก้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ เมื่อปี 1986 ตอนที่อายุได้ 71 ปีด้วยโรคหลอดลม หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในการพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ก็ตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทปีนเขา ทุกวันนี้ลูกชายเป็นคนบริหารกิจการค่ะ ในขณะที่เอ็ดมันด์ฮิลลารีเองเสียชีวิตลงแล้วเมื่อปี 2008 ในขณะที่เขาอายุได้ 88 ปีหัวใจล้มเหลวนะคะ แต่ว่าตลอดหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในการพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเอ็ดมันด์ฮิลลารีก็ดูแลชาวเขาเผ่าเซอร์ปาตามที่เขาได้รับปากกับรัฐบาลเนปาลมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างชุมชน สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล เพราะเขาเชื่อมั่นมาเสมอค่ะว่าเขาจะไม่มีวันนี้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่ร่วมเดินทางกับเขานั่นก็คือเทนซิงนอร์เก้ค่ะ